สวีดาสวัสดีคนที่หลงเข้ามาดูคลิปนี้ทุกคนนะครับ ผม MON HUNT ใครที่ยังไม่ดูภาคแรก ผมแนะนำให้ปิดคลิปนี้ไปก่อนนะครับ เพื่อความเข้าใจและจะได้สนุกไปกับหนังใน halloween ภาคที่สอง เริ่มเรื่องมา หนังจะย้อนให้เราเห็นเรื่องราวในภาคแรก ว่าไมเคิลเนี่ยโดนคุณหมอซามูเอลยิงไปหกนัด อัดตัวล้วนๆ จนตกระเบียง แต่ไมเคิลก็ยังไม่ตาย และยังหลบหนีไปได้อีก คุณหมอซามูเอลก็รีบนำเรื่องที่ไมเคิลยังไม่ตายเนี่ยไปบอกตำรวจให้รีบช่วยกันออกตามหา เพราะว่าไมเคิลเป็นตัวอันตราย ส่วนไมเคิลนั้นถึงพี่แกจะรอดตายมาได้ แต่พี่แกก็ยังมีอาการบาดเจ็บอยู่นะครับ แถมเรื่องราวในตอนนี้มันก็กลายเป็นข่าวดังออกทีวีไปทั่ว ว่ามีฆาตกรฆ่าคนกำลังหลบหนีอยู่ คือขนาดไมเคิลโดนตำรวจล่าตัวอยู่นะครับ พี่แกก็ไม่สนใจ เข้าบ้านใคร ไมเคิลก็ฆ่าทิ้งหมด ตัดมาที่ลอรี่ ถึงเธอจะรอดตายจากเหตุการณ์เมื่อคืนมาได้ แต่เธอก็ได้รับบาดเจ็บ ทั้งทางร่างกายและทางจิตใจ พอไปถึงที่โรงพยาบาล ลอรี่ก็ยังคงมีอาการหวาดกลัวไมเคิลอยู่นะครับ หมอจะฉีดยานอนหลับ เธอก็ไม่ยอมให้ฉีด ตัดกลับมาที่คุณหมอซามูเอล คุณหมอกับตำรวจก็กำลังช่วยกันออกตามหาไมเคิลทั่วเมืองเลย แต่จู่ๆ ทั้งสองก็ไปเจอกับไมเคิลที่เดินอยู่บนถนนโดยบังเอิญ คุณหมอซามูเอลก็ชักปืนขึ้นมาพร้อมที่จะยิง แต่ก็ยังไม่ทันได้ยิงนะครับ รถตำรวจจากไหนไม่รู้ ขับมาชนไมเคิลตายคาที่ และจากการชนเมื่อกี้ทำให้ไฟเผาร่างศพจนไหม้ ตำรวจก็เลยไม่รู้ว่านี่ใช่ไมเคิลตัวจริงหรือเปล่า ตำรวจจึงนำศพที่ถูกไฟไหม้เนี่ยไปตรวจสอบดู พอผลตรวจออกมาปรากฏว่านี่ไม่ใช่ไมเคิล แต่เป็นเด็กวัยรุ่นที่ไหนไม่รู้ แค่แต่งตัวเหมือนไมเคิลเฉยๆนะครับ ก็เลยซวยไป ตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นชาวบ้านหรือว่าตำรวจ ทุกคนต่างคิดว่าคุณหมอซามูเอลเนี่ยเป็นคนปล่อยให้ไมเคิลหนีไป เพราะว่าไม่มีใครเชื่อนะครับ ว่าไมเคิลโดนยิงไปหกนัด แล้วจะยังไม่ตาย ตัดมาที่ไมเคิลกันบ้าง ไมเคิลก็สะกดรอยตามลอรี่มาเรื่อยๆ จนไปถึงโรงพยาบาลเรียบร้อยแล้ว สาเหตุที่ไมเคิลแอบเข้ามาในโรงพยาบาลได้ง่ายๆแบบนี้นะครับ ก็เพราะว่ารปภที่เฝ้าประตูเนี่ยมัวแต่อ่านหนังสือ ไม่สนความปลอดภัยอะไรเลย ไมเคิลก็เลยเข้ามาได้แบบง่ายๆ พอไมเคิลเข้ามาในโรงพยาบาล เรื่องแปลกๆก็ได้เริ่มขึ้น เริ่มจากโทรศัพท์ก่อนเลย โทรศัพท์ไม่สามารถใช้งานได้ สงสัยโดนไมเคิลตัดสัญญาณไปแล้ว พอโทรศัพท์ใช้ไม่ได้ คนที่มีหน้าที่ไปซ่อมก็คือรปภ อันนี้ผมไม่รู้นะครับว่ารอปอภเนี่ยมันคิดยังไงพี่แกก็ฝากวิทยุสื่อสารให้แม่บ้านเอาไว้ ทั้งๆที่แม่บ้านก็บอกแล้วว่าใช้วิทยุสื่อสารไม่เป็น นั่นแหละครับพอรอปอภเดินเข้าไปซ่อมสายโทรศัพท์พี่แกก็โดนไมเคิลดักฆ่า จะคุยวอขอความช่วยเหลือก็ไม่ได้เพราะว่าแม่บ้านเนี่ยใช้วิทยุไม่เป็น คือตอนนี้ไมเคิลเนี่ยพอเข้ามาในโรงพยาบาลได้พี่แกไม่สนใจอะไรนะครับฆ่าพยาบาลฆ่าหมอฆ่าไปทีละคนทีละคน ส่วนคุณหมอซามูเอลก็สะกดรอยตามไมเคิลไปเรื่อยๆว่าไมเคิลเคยไปที่ไหนบ้าง จนคุณหมอกับตำรวจก็ไปหยุดอยู่ที่โรงเรียนแห่งหนึ่งภายในโรงเรียนเนี่ยก็จะมีหลักฐาน ให้เห็นชัดเลยนะครับว่าไมเคิลเคยมาที่นี่ ทั้งรอยเลือดทั้งกระจกที่แตก และก็ยังมีอีกสองอย่างที่เป็นหลักฐานเด็ดๆนั่นก็คือรูปวาดที่มีมีดปักเอาไว้ คนในรูปก็คือน้องสาว น้องสาวในที่นี้ก็คือลอรี่นั่นเอง และก็มีคำคำหนึ่งที่ไมเคิลใช้เลือดเขียนไว้ตรงกำแพง คือคำว่า ซัมไฮ เกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับคำว่าซัมไฮเนี่ยผมไปหาในอินเทอร์เน็ตมามันมีความหมายประมาณว่า วันที่โลกของวิญญาณ โลกของคนตาย และโลกของคนเป็น สามารถเชื่อมโยงถึงกันได้ทำให้พวกวิญญาณเนี่ยที่พวกมันต้องการจะกลับมาเป็นคนอีกครั้งพวกมันก็เที่ยวหาร่างคนเพื่อสิงสู่นะครับ พวกเขาจึงต้องหาทางที่จะไม่ให้วิญญาณพวกนั้นเนี่ยมันมาสิงสู่คนโดยการปิดไฟทุกดวงในบ้านปิดเตาผิงให้อากาศหนาวเย็นไม่เป็นที่น่าอยู่สำหรับพวกผีร้าย นอกจากนี้ก็ยังพยายามแต่งตัวให้แปลกประหลาดปลอมตัวเป็นปีศาจและส่งเสียงดัง เพื่อให้ผีตัวจริงเนี่ยตกใจและก็หนีไปถ้าเกิดว่าข้อมูลผิดพลาดยังไงเนี่ยก็คอมเมนต์บอกไว้ได้นะครับ โอเคครับกลับมาที่หนังกันต่อ คนนี้คือเพื่อนของคุณหมอซามูเอลเธอมาที่นี่เพื่อตามตัวคุณหมอกลับไปคุยกับหัวหน้าที่โรงพยาบาล เพราะว่าคุณหมอซามูเอลเนี่ยเป็นคนผิดที่ปล่อยให้ไมเคิลหนีออกมาได้แต่คุณหมอซามูเอลก็ไม่ยอมกลับไปด้วยเพราะว่าเขาขอตามหาไมเคิลให้เจอก่อน ตัดกลับมาที่ไมเคิลพี่แกก็ยังคงเดินหน้าฆ่าคนในโรงพยาบาลต่อไปเรื่อยๆฆ่าไปทีละคนทีละคน ลอรี่ดูเหมือนว่าเธอจะสัมผัสได้ถึงความตายที่กำลังจะเข้ามาหาเธอ ลอรี่เลยรีบคลานออกมาจากห้องทันทีแต่ก็นั่นแหละครับลอดสายตาไปจากไมเคิลไม่ได้อยู่ดี และช่วงเวลาแห่งการไล่ล่าก็ได้เริ่มต้นขึ้น ลอรี่ก็พยายามหนีจนออกมาด้านนอกได้สำเร็จและเธอก็พยายามเข้าไปแอบอยู่ในรถ ตัดมาที่คุณหมอซามูเอลที่กำลังนั่งคุยกับเพื่อน เพื่อนของคุณหมอเนี่ยก็บอกว่า เออ ข้อมูลของไมเคิลมันมีข้อมูลลับอยู่นะ ในข้อมูลมันบอกไว้ว่าไมเคิลมีน้องสาวชื่อลอรี่ คุณหมอซามูเอลที่ได้ยินแบบนั้น เขาก็ฉุดคิดขึ้นมาได้ทันที ว่าน้องสาวที่อยู่ในรูปวาดจะต้องเป็นลอรี่แน่ๆ และตอนนี้ไมเคิลก็กำลังตามล่าน้องสาวตัวเองอยู่ คุณหมอที่รู้แบบนั้นก็รีบมุ่งหน้าไปหาลอรี่ที่โรงพยาบาลทันที ตัดกลับมาที่ลอรี่ ในขณะที่เธอกำลังแอบไมเคิลอยู่ในรถ ทุกคนสังเกตตรงนี้ดีๆนะครับ เออ อันที่จริงมันไม่มีในหนังนะ ผมแกล้งเล่นเฉยๆ และก็ไม่นานครับ คุณหมอซามูเอลกับตำรวจก็มาถึงที่โรงพยาบาล ลอรี่พอเห็นตำรวจ เธอก็รีบตะเกียกตะกาย พยายามคลานไปขอความช่วยเหลือ เกือบคลานไปไม่ทันนะครับ เพราะว่าไมเคิลเนี่ยเดินตามหลังมาติดๆ ถึงลอรี่จะวิ่งหนีไปหาตำรวจได้ทัน แต่ทุกคนคิดแหละครับว่าประตูกระจกแค่นี้จะกันไมเคิลได้ ใช่ครับ กันไม่ได้ พี่แกเดินชนแตกเลย พอไมเคิลเดินเข้ามา คุณหมอซามูเอลก็จัดให้เน้นๆไปเลยห้านัด จนไมเคิลล้มลงไปนอนกับพื้น แต่ก็นั่นแหละครับ พี่แกก็ยังไม่ตาย แถมยังลุกขึ้นมา และก็ฆ่าตำรวจไปคนหนึ่ง ซามูเอลเลยพาลอรี่เข้าไปหลบในห้องห้องหนึ่ง แต่ไมเคิลก็ยังพังประตูและตามเข้ามาได้อีก ด้วยความกลัวนะครับ ลอรี่ก็ยิงปืนแม่นขึ้นมาเฉยเลย ยิงไปสองนัด เข้าตาไมเคิลทั้งสองนัดเลยนะครับ จะแม่นไปไหน ส่วนไมเคิลขนาดโดนยิงเข้าไปที่ตาเต็มๆ พี่แกก็ยังไม่ตาย แค่ตาบอดเฉยๆ จนสุดท้ายทั้งสองคนไม่รู้จะต่อกรกับไมเคิลยังไงแล้ว มันอึดเกินมนุษย์มนา คุณหมอซามูเอลก็บอกให้ลอรี่เนี่ยหนีไปซะ เดี๋ยวเขาจะจัดการกับไมเคิลเอง พอลอรี่หนีออกไปด้านนอก คุณหมอซามูเอลก็เปิดถังแก๊สให้แก๊สมันรั่วออกมา จากนั้นคุณหมอก็จุดไฟเพื่อให้เกิดการระเบิดขึ้น แต่สุดท้ายไมเคิลก็ยังไม่ตาย และเดินฝ่ากองไฟออกมา สุดท้ายจริงๆ ก็ดูเหมือนว่าพี่แกเนี่ยคงทนความเจ็บปวดไม่ไหว จึงล้มลงไปกับพื้นทันทีเลยนะครับ และรุ่งเช้าก็มาถึง ตามคอนเซปต์หนังแบบนี้ ตำรวจจะมาตอนจบ แห่กันมาเยอะเลย ลอรี่ก็สามารถรอดตายมาได้อีกครั้ง แต่ก่อนที่หนังจะจบ หนังจะให้เราเห็นว่าร่างของไมเคิลที่ถูกไฟไหม้นั้นยังคงอยู่ที่เดิมไม่ไปไหน คงจะบอกเราประมาณว่าจะมีภาคต่ออะไรแบบนั้น และหนังก็จบลงเพียงเท่านี้ เป็นยังไงกันบ้างครับ สนุกกันไหมเอ่ย เรื่องราวในภาคต่อไปจะเป็นยังไง รอติดตามชมกันได้เลยนะครับ โอเคครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับฟังจนจบ ขอบคุณมากๆครับ